สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับ มา ที่ร้านของเก่าอีกเหมือนเดิมนะครับที่วัดสวนชมแก้วนะครับ ซอยสวนชมแก้วนะครับ วันนี้มาหาอะไรเครื่องซักผ้านะครับว่า
ครับผมเดี๋ยวผมจะมาแกะเอา
เรามาดูกันนะครับ
แกน มันเป็น แกนซักนะครับของฮิตาชินะครับรุ่นเก่า ให้ตังค์เขาไปแล้วครับ200นะครับก็เขาบอกว่ามาแกะเองนะครับก็เลย ต้องเตรียมเครื่องมือมาแกะเอานะครับ นี่ก็ถอดน็อตตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถอด ตรงนี้ออกนะครับ คือบริเวณ ของเก่านะครับ เป็นร้านของเก่า เยอะมาก ถือว่าเยอะมากครับ โอ้ น่าจะออกยากอยู่นะครับเนี่ย ก็ถอดตรงนี้ออกนะครับ ครับพออันนี้ออกนะครับมันจะมีเบอร์38ตรงนี้ครับ เอาตรงนี้ออกด้วย ผมเอาตัวทีมานะครับเนี่ย ครับเพื่อนครับผมไปซื้อน้ำมันโซแลกมานะครับฉีดพ่นไป ถ้าไม่ฉีดไม่ออกนะครับ นี่ก็ล่อจน อันนี้จะบิดเบี้ยวหมดแล้วครับ พอให้มันสะดุ้ง ประมาณนี้นะครับ ออกมาแล้วครับผมต้องใช้โซแลกนะครับถึงจะออก งั้นไม่ออกง่ายๆนะครับถ้าไม่มีโซแลกไม่มีทางออกครับผม เรียบร้อยครับ
ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมได้ แกะนะครับ อะไหล่เครื่องซักผ้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนมาเดินดูของเก่าอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเครื่องซักผ้ามือสองนะครับซึ่ง เป็นของเก่าที่เราสามารถเอาไปซ่อมใช้ได้ทีนี้ก็ ซ่อม ขายได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นตู้เย็นนะครับ ประตูเดียวนะครับประตูเดียวตอนนี้รู้สึกว่า โดนการซ่อมมาแล้วนะครับมีรอยซ่อมมาเอาไม่อยู่นะครับก็ขายทิ้งไป มีทีวีเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์เก่านะครับนี่ก็คือแอร์ที่เขาซื้อมานะครับ
โอ้นี่แอร์รุ่นเก่าเลยนะเนี่ย นี่ รุ่นโบราณ
เก่าเก็บ
แอร์
ถอดแล้วเก่าเก็บ
ยังใหม่ของผมใช้อยู่ที่บ้านอีก <laughs>
แล้วเปิดเลย
ใหม่ของผมอีก 25,000
ตัวหนึ่ง
BTU มัน
อืม ปั๊มความจริงปั๊มไม่นี่มันทน เอามาขายทิ้ง
ฮะ
ปั๊มเนี่ย
รั่วแบบนี้
เหรอ มีอย่างเดียวคือรั่ว
มีรอยไหม้หรือเปล่ามีซูนะ มันก็ยังดีนะ
ยากนะไอ้พวกนี้มันเขามาตรฐานในยี่ห้อ
มีที่เชื่อม
ก็อย่างดีอย่างว่าจะเป็นรั่ว
นี่ไงมันจะรั่วตรงนี้
เนาะ รูปร่างมันดูเนี่ย
ถ้ารั่วก็รั่วตรงนี้นะมันซึม นี่เนี่ย
น้ำเข้าน้ำออกเลย
ใช่ใช่เนี่ยนี่
โอ้สนิมกิน
สนิมกินเสร็จแล้วยางอุดไม่อยู่อ่ะ
โอ้ยางอัดไม่ได้
พอมันทำงานแล้วลมไม่พอมันดันไม่ออก
มันดันน้ำไม่ขึ้น
ใช่ประมาณนั้น แต่นี่ดีอยู่มอเตอร์นี่ใช้ได้
เนาะ ไม่ผมว่า
<coughs> มอเตอร์นี่ดี แต่มอเตอร์ไปใช้ดี เสียดายมอเตอร์เนาะถ้ามาเลือกทิ้งเสียดายมากเลย
หลายบาท
ว้าพันกว่านะ
ดูลักษณะมอเตอร์ยังเขียวอยู่เลยว่า
มอเตอร์ยังใหม่อยู่
ไม่น่ามีไหมหรอก
นี่เครื่องไหนเนี่ย เครื่องทำ ของเก่าเขาเยอะจริง
โอ้เมื่อก่อนนี้กองสูงกว่านี่เนาะนี่ยังไม่ค่อยสูง
เดี๋ยว อันนี้ลุงมาซื้ออะไรครับเนี่ย
ทำไฟพัดลมใส่ตัวตัดเหล็ก
ได้ยัง
ตายแล้ว นี่ดูอย่างใหญ่นี่ใหญ่ นี่คู่นั้นก็หมุนที่อยู่มันติดกับ ผมดีอยู่ เนี่ยใหญ่กว่ากันติดนี่ โอ้โหเนี่ย ตัดครึ่งได้
ถังน้ำยาแอร์มั้งเนี่ย ใช้ได้อยู่มั้ง R1 4A
นิ่งเลยมอเตอร์คนละตัว
โอ้เนี่ยไปแปลงนะครับเนี่ย เอาไปแปลงเหรอ
ผมจะเอาใบมัน
เอาตัวนี้กับตัวนี้
ของผมมีตัวไอ้นั่นแล้วแต่อันนี้มัน
อ๋อ
จะเอาใบกับโครงมัน
โอ้ที่บอกว่าเอาไม่ออกนะ
เนี่ยหกเหลี่ยมเนี่ย
มันมีหกเหลี่ยมไงไม่ได้เอาหกเหลี่ยม
แม่งขันโอ้โหมันหัวโหนิดเดียวอะเอาอะไรดึงก็ไม่ได้คงใช้หกเหลี่ยม
อยากครับ
ดีนะมันตอกออกถ้าเป็นยางผมเคยตอกแตก
ครับผมนี่ก็คอมตู้เย็นนะครับ ซึ่ง ก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าเขาตัดแล้วก็จะเอาไปชำแหละเอาขดลวดทองแดงไปขายนะครับ ผมดูแล้วน่าจะใช้ได้ครับ นี้เป็นคอมแอร์ก็มีนะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ ก็กองไว้นะครับ
โอ้เสียดายหักเลย
ครับผมอะไหล่เครื่องซักผ้านะครับเป็นกองๆเลยนะครับแล้วก็รื้อนะครับเพื่อจะเอาชิ้นส่วนไปขายนี่เป็นแผงวงจรเครื่องซักผ้าที่กองๆไว้เหมือนกันครับ
โอ้
ถ้าเราอยากได้รุ่นไหนเราก็ไปเลือกแล้วก็ลองเอารุ่นไปเทียบดูเสี่ยงดวงเอาครับแบบนี้ บางตัวมันตากแดดอยู่นะครับทำให้เราไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับนี่ครับเยอะมากเป็นร้อยๆ200-300ชิ้นนะครับ ถ้าเป็นช่างนี้ก็น่าจะมองออกว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับพอเสี่ยงได้อยู่นะครับ เสียดายนะครับเสียดายเขาเอามาทิ้งแบบนี้นะครับแผงวงจรบางตัวใช้ได้ดีเลยนะครับ
เปื่อย
เราไปซื้อแพงครับ1,000 กว่าบาทเลยนะครับ
มอเตอร์ยังดีอยู่เด้ ดูว่าตัวนี้เสียยังวะ น่าเสีย ครับ อ๋อ สู้
นี่ก็เป็นใบยางนะครับเป็น14นิ้วนะครับมามือสองเนาะเขาก็ลอยๆไว้นะครับใครอยากซื้อก็ไปซื้อเอาอาจจะเป็น20 บาทนะครับหรือ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมไม่ได้ถามราคาเขาไว้นะครับ
วิ่งจ๋อเลย น่าจะสวย
เอ้ามันเป็น DC ใช้แบตเตอรี่
เหรอเป็นแบตเหรอ
เป็นแบตนี่ไง
อ้าว
เนี่ย
อืมใช่ใช่
เอ้ามันเป็นมอเตอร์อะไรโน่นนี่เนาะ
ก็ยังว่าน่ากลัวจะแรงด้วยล่ะ
อ๋อของอินเวอร์เตอร์เครื่องซักผ้า
น่าจะใช่ไหม แรงอยู่นะเนี่ย
เป็นอินเวอร์เตอร์ อู้ตัวนี้ลื่นปื๊ดเลยอะ
นั่นแหละตัวนี้วิ่งสวยเลย วิ่งสวยเลย
อ้าวตัวนี้เสียแล้วไม่ใช่เหรอ
ร้อยไหนร้อยยังไงวะ
มันใช้ได้อยู่เปล่าวะ
ร้อยทะลุเหรอ
อินเวอร์เตอร์ยังมีนะ
น้อยตัวนี้ผมมันนิ่มเลย ลุยเลย นิ่มป๋อเลย
มันไปต่อใส่แบตเตอรี่ได้
แรงเนี่ยคิดว่าน่าจะแรงด้วย
เย็นเลย
ครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับก็มีหลายรุ่นด้วยกันนะครับแต่มันเป็นของเก่ามือสองมือสามไปนู่นแล้วครับเราซ่อมเป็นเอามาซ่อมได้หรือมาเลือกของได้นะครับ
นี่รุ่นเก่า โอ้สุดยอดเลยรุ่นนี้ โตชิบะ ได้แล้ว ได้แล้ว
น่าจะใช้ได้
ใช้ได้ตรงนี้
จักร้อย
ก็เกิน200
ยกไปถามเขาดูดิ
ถามดิ
ในประมาณ 200 300 แหละ
ถามลูกน้องเขาว่า ไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
ถามมึงดิ
ยกไปเลยได้เถอะ วิ่งญี่ปุ่นสาย
รถไหม
เห็นว่าเขาตัวเอ็นน่ะใส่สองตัวแล้วแห้งดีแห้งดีสองมือใหม่เลย
สูงด้วย
อันนี้เบอร์สอง
เบอร์สองกันนะก็หันเบอร์หนึ่งได้น่ะ
เออ เออเมื่อกี้เบอร์หนึ่ง
มันก็ถึงอยู่ดิ
แห้งนี่
รอนแหงอยู่ถือว่ายังใช้ได้เต็มร้อยเลยเนี่ย วัน เนี่ย
ที่แรกก็มาเอาไปทางไปเลย
แพงเนาะ
500
ถ้าว่ามันติดนะ <laughs> ใบใช้ได้
ลองแล้ว เปลี่ยนแท่นมันใหม่แท่นมันผุ
มันเบียดนิดนึง
นี่เราไปแต่งใหม่แต่งข้างล่างใหม่
มันหลวมอ่ะ ไปเช็ดไปถูก็ใช้ได้แล้วเนาะ
ปุดพุดเลย
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
การแพทย์
ซัปเปอร์
ผมสำหรับที่ตั้งนะครับเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า ซอยสวนชมแก้วนะครับ มันที่อยู่ทางเทียนทะเลนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ขนส่งเทียนทะเลนะครับ จับ GPS ไปเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะไปเนาะนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับ เดี๋ยวมีอะไรดีนำไป